กรณีเจ้าอาวาสโอนเงินวัดให้หญิงสาวไปเล่นพนัน ถือว่าผิดฐานใด ก ผิดที่รักมากเกินไป ใจอ่อนเวลาเธอคอมา ขอ ผิดที่ไม่เล่นเอง ถ้าเล่นเองอาจจะได้กำไรกลับมาก็ได้นะ คอ ผิดกฎหมายอาญาฐานยักยอกทรัพย์ เตรียมตัวบินไปฮ่องกงได้เลยจ้ะ
คำตอบก็คือ ข้อคออย่างแน่นอน
คือถ้าเขาออกข้อสอบกันแบบนี้ก็คงได้คะแนนเต็มกันทุกคนน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าข้อสอบง่ายเกิน แต่มันมีคำหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคำว่า ยักยอกทรัพย์ ถ้าช่วงนี้เราไปอ่านพาดหัวข่าวตามสื่อต่างๆ ก็จะเจอคำนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะ แล้วยักยอกทรัพย์คืออะไร ยักยอกทรัพย์ คือความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามร้อยห้าสิบสอง ผู้ใดครอบครองทรัพย์ ซึ่งเป็นของผู้อื่น หรือซึ่งผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย เบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตน หรือบุคคลที่สามโดยทุจริต ผู้นั้นกระทำความผิดฐานยักยอก ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ พูดง่ายๆก็คือ การที่เราได้รับของคนอื่นมาอย่างถูกต้องแล้ว เช่น เขาฝากไว้ให้ดูแล หรือเรายืมเขาซึ่งเขาอนุญาตแล้ว แต่เรากลับแอบเอาไปใช้เอง โดยประโยชน์ส่วนตัว หรือเอาไปให้คนอื่นโดยที่เจ้าของไม่รู้และไม่ได้ยินยอม อย่างกรณีที่ถามจากข้อสอบเมื่อตอนต้นคลิป เงินของวัดที่ควรเอาไปบริหารจัดการค่าใช้จ่ายในวัด พวกค่าน้ำค่าไฟ แต่ดันไปโอนให้สาวเล่นบาคาร่า เนี่ย ผิดฐานยักยอกทรัพย์ หรืออีกตัวอย่างเช่น นางสาวเอยยืมสร้อยเพชรของเพื่อนมาใส่ แล้วดันเอาไปขายเฉยเลย แบบนี้ก็เข้าข่ายยักยอกทรัพย์เหมือนกันนะจ๊ะ เพราะถึงจะยืมมาโดยชอบ แต่เอาไปขายโดยไม่บอกเจ้าของเท่ากับผิดจ้า เอาล่ะ มาถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะพอเข้าใจมากขึ้นแล้ว เราลองมาฝึกทำข้อสอบจริงๆกันดีกว่า ข้อใดต่อไปนี้เข้าข่ายความผิดฐานยักยอกทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญา
ก นายแดงแอบปีนเข้าบ้านคนอื่น แล้วขโมยทรัพย์สินมีค่า
ขอ นายดำเป็นผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์ครู แต่นำเงินของสหกรณ์มาใช้จ่ายส่วนตัวในครอบครัวตนเอง คอ นายขาวหลอกให้คนอื่นโอนเงิน โดยอ้างว่าจะขายมือถือราคาถูก งอ นายเขียววิ่งกระชากสร้อยคอทองคำของป้าส้มที่กำลังยืนรอรถเมล์ ตอบข้อไหนกัน ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ กดใจ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดแนวข้อสอบข่าวเหตุการณ์ปัจจุบัน ใครอยากให้สรุปข่าวไหน หรือวิเคราะห์ข้อสอบจากเหตุการณ์ไหน ก็แชร์ได้นะ เดี๋ยวเราจัดให้ เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย